เรื่องนี้นะครับต้องเตือนภัยไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.ราชาเทวะนะครับคนขับรถสิบล้อนั้นไม่รู้ว่าหงุดหงิดเรื่องอะไรมาคว้ามีดดาบขนาดยาวนะครับลงมาที่จะมาห้ามหันกันกับคู่กรณีนะครับเคราะห์ดีที่เรื่องนี้จบลงนั้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ที่ผ่านมาเองนะครับ เกือบจะเกิดการนองเลือดกลางถนนกิ่งแก้วนะครับในพื้นที่ตำบลราชาเทวะจังหวัดสมุทรปราการนะครับขณะที่ทีมข่าวเนชั่นระวังภัยผ่านไปตรงจุดเกิดเหตุพอดีนะครับปรากฏว่าคนขับรถสิบล้อนะครับ คันนี้นะครับที่เห็นนี่นะครับ ก็จอดตอนนี้ออกไปแล้วนะฮะตอนแรกก็จอดอยู่แล้วก็ลงไปจะเอาเรื่องนะครับคู่กรณีที่ขับรถหกล้อนะครับ นี่แหละครับแหมมีดาบยาวเลยนะครับ น่ากลัวทีเดียวนะครับกลางถนนรถก็เยอะนะครับ ผู้สื่อข่าวเนชั่นระวังภัยจึงลงไปตรวจสอบนะครับพบกับนายยูเดชโพสีนะครับอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นคนขับรถหกล้อนะครับเป็นผู้เสียหายนะครับแล้วก็ให้รายละเอียดกับทางผู้สื่อข่าวไว้อย่างไรนะครับไปตรวจสอบเลยครับ
การใช้รถใช้ถนนต้องมีสติครับ ถ้าเกิดไม่มีสติก็จะเหมือนกับไอ้หนุ่มรถสิบล้อ ขับรถไปชนคู่กรณีก่อนที่จะคว้าอีดาบมาไล่ฟัน บนถนนกิ่งแก้วเหตุการณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวตามรองวัดไปครับ
ผมจะยูเทิร์นผมจะยูเทิร์นแต่แต่เขาไม่ยูเทิร์นแต่เขาคือแกล้งขวางไม่ให้ผมยูเทิร์น
ครับแล้วก็ลงจากรถมาเลย
รถรถฝามีดดาบมาเลย
เหรอตอนตอนนั้นตอนนั้นเราเราทำไงตอนนั้นพอคว้าอีดาบมา
โอ้ โอ้ตอนแรกผมก็ลงคิดว่าเขาไม่มีไฟดาบผมก็ลงไปผมก็จะขอโทษเขา
ครับ
ก็ยกมือไหว้ไหว้อะไรหรอกผมว่ามันใช้ดาบมาผมก็วิ่งตั้งหลักก่อนเนี่ย
เออ โอ้โหเหรอ
มันก็วิ่งตามตรวจผมมาเนี่ย
ครับ
มันวิ่งตามตรวจมาผมก็ข้ามไปฝั่งโน้นรถมันก็ติดยาวเลย
เออเออเออ
เออพอมันไม่ไล่ผมไม่ทันปุ๊บมันก็โดดขึ้นรถแล้วมันก็เอาแบบแบบท้ายปัดออก
อันนั้นไอ้รถนั้นเสียหายตรงไหนบ้างตัวนี้ปะ
กระจกครับ
กระจกเนี่ยคือโดนโดนอะไรโดน
โดนโดนข้างสีข้างรถที่เขาเบียดเข้ามาแกล้งคือเขา
สีข้างเบียดมาตรงนี้นะ
ครับผม
ครับตอนนี้ผู้เสียหายรายนี้นะครับไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วตำรวจกำลังกำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อที่จะไปตามจับตัวนะครับคนขับรถสิบล้อเลือดร้อนคนนี้มาดำเนินคดีนะครับ ไปกันที่จังหวัดปทุมธานีนะครับบริเวณถนนพหลโยธินช่วงหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพศูนย์รังสิตนะครับมีผู้ใช้รถใช้ถนนนั้นร้องเรียนมาที่ผู้สื่อข่าวเนชั่นระวังภัยจังหวัดปทุมธานีนะครับบอกว่าโอ้โหสาหัสสากันเลยนะครับรถก็ติดนะฮะติดมากเลยตรงนั้นไม่รู้เป็นเพราะอะไรติดทุกวันตำรวจก็ไม่ลงมาอำนวยความสะดวกให้นะครับในช่วงชั่วโมงคับขันนะครับไปติดตามรายงานนี้จากคุณพนอชมภูศรีครับ
ครับสำหรับมาตรการห้าจอมที่มีการประกาศบังคับใช้เพื่อควบคุมวินัยการจราจรของผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นจอมปาดจอมล้ำจอมขวางจอมย้อนและจอมปลอมคงไม่สามารถใช้ได้กับพื้นที่แห่งนี้โดยเฉพาะจอมย้อน ครับที่เห็นอยู่นี้เป็นสภาพของการจราจรจราจนบริเวณริมถนนพหลโยธินช่วงหน้าสถานศึกษาที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของเอกชนในพื้นที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ซึ่งสภาพการจราจรที่ไร้ระเบียบวินัยอย่างสิ้นเชิงแบบนี้เป็นภาพที่ชินตาของผู้ใช้รถใช้ถนนที่ต้องผ่านสถานที่แห่งนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนบอกกับเราว่ากลุ่มคนที่ทำผิดกฎหมายจราจรส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาที่อยู่ในหอพักใกล้เคียงกับสถานศึกษาแห่งนี้รวมถึงผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างซึ่งถ้ามีผู้ขับขี่รถยนต์รายใด ลงไปต่อว่าหรือจอดรถขวางทางเขาเหล่านี้
อันตรายมากเลยเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวก็วิ่งออกมาอีก
ก็อาจจะถูกทำร้ายร่างกายได้
ทั้งวันนะครับ
ทั้งวัน
ครับ
สาเหตุที่เขาลัดตรงนี้อ่ะทำไมไม่ไปยูเทิร์นกลับมันไกลหรือว่าไง
มันไกลครับ นู่นมันต้องไปคลองหลวงนู่นครับ
ไปคลองหลวง
ครับ ไประยะทางไปกลับก็ประมาณราวๆสามสี่กิโล
สามสี่กิโล
ครับ
อันนั้นคือความปลอดภัยแต่ถ้าเกิดออกจากซอยมาเข้ามานี่ก็ร้อยเมตร
ไม่ถึงด้วยมั้งครับ
ไม่ถึงร้อยเมตรสะดวกกว่า
ครับ เขาย้อนมาเลย
ไม่ไม่สนใจเรื่องความปลอดภัยของคนอื่นละ
เขาไม่สนนะครับ
อืมส่วนใหญ่เป็นผู้มีการศึกษาทั้งนั้นเลย
นักศึกษาทั้งนั้นครับไม่ไม่มีไม่มีพวกอื่นครับ
อืม
เพราะว่าซอยนั้นทั้งซอยนักศึกษาอยู่หมดแล้วก็ ถ้ารถใครไปโวยวายก็เป็นเรื่องนะครับ
เคยมีถูกทำร้ายเหรอ
มีครับ
อืม
พวกรถ คนที่สัญจรไปมาเนี่ยเขาไม่รู้เขาก็ ว่ามันออกมามันมันออกมาแล้วมันจะกลางอะไรไงครับ
อืม
ออกมาแล้วไม่มีไม่ค่อยมีใครกล้ายุ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อตรงนี้อยากให้แก้ปัญหายังไง
ผมไอ้นี่ผมก็ มัน ผมว่ามันอยู่ที่คนมากกว่า
จราจรลงมาควบคุมนี่มันจะช่วยได้ไหม
ตำรวจไม่ไม่ไม่มายุ่งเลยครับ
ไม่มายุ่งตรงนี้เลย
ตำรวจตำรวจมีแต่มาไล่จับแท็กซี่ที่เนี่ยที่จอดอยู่อย่างพวกผม
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ครับ แต่กับรถตรงนั้นตำรวจไม่กล้ายุ่งกับเขา
ก็เราก็พยายามแบบ ขับด้วยความระมัดระวังครับเพราะว่ามันมันมันจะมีรถที่สวนเลนมาตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ มีทั้งมอไซค์แล้วก็รถยนต์นะครับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาก็ที่ที่ที่เราขับขึ้นไปเงี้ยก็ต้องระมัดระวังในการขับนิดหนึ่งครับผม
ครับสำหรับปัญหาการจราจรจราจนที่ขาดระเบียบวินัยอย่างนี้คงต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องลงมาแก้ไขอย่างเร่งด่วนพนชมภูศรีเนชั่นทีวีรายงาน
ขอบคุณคุณพนชมภูศรีครับเรื่องเป็นแบบนี้แล้วตำรวจพื้นที่ต้องลงไปดูแลด่วนเลยนะครับไปกันที่ปราจีนบุรีนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องหมูหมูนะครับแต่ไม่หมูเลยนะครับชาวบ้านตำบลบ้านสร้างบอกว่าเดือดร้อนอย่างหนักมีฟาร์มหมูที่ทำการ บริการอยู่นะฮะส่งกลิ่นเหม็นมาทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนพวกเขาต้องไปร้องเรียนกับทหารให้เข้ามาตรวจสอบครับ ร้อยตรีสงกรานต์แจงกระโทกนะครับผบ.หมวดบังคับความสงบที่หนึ่งกองพันทหารม้าที่สองรักษาพระองค์และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านสร้างตัวแทนสาธารณสุขจังหวัดเข้าตรวจสอบฟาร์มเลี้ยงสุกรแบบเปิดนะครับหลังจากที่มีกลุ่มชาวบ้านหมู่เก้าตำบลบ้านสร้างร้องเรียนให้ทหารและอบต.บ้านสร้างให้ดำเนินการสั่งปิดทันทีเลยนะครับการเลี้ยงสุกรครั้งนี้นะครับเป็นฟาร์มของนางสาวเพชรรีฉายวัฒนะนะครับเขาบอกว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมานานนะครับแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นจนชาวบ้านเนี่ยป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจนะครับ
มันมันเหม็นบอกไม่ถูกอ่ะมันคือกินอะไรไม่ได้ถ้ากลิ่นมันมา
ก็เราเห็นแล้วมันเหม็นเยอะอะจ้ะ ไอ้ก็ก็กินอยู่ตรงนั้นไม่กินกินไม่ได้
อืม คือถ้าเรากินข้าวอยู่เนี่ยกลิ่นมาเราจะหยุดเลยเราจะกินต่อไม่ได้มันมันจะเหม็นมากอ่ะ
มันเหม็นเยอะ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ผลกระทบไม่เยอะมันเยอะ
แล้วก็มีคนแก่มีเด็ก
เรื่อง เรื่องนี้เป็นมากี่ปีแล้วครับ
ก็สามอืม
สามปีแล้ว
ถือว่ากลิ่นถ้ากลิ่นไม่รบกวนพวกผมผมก็โอเคแล้ว
ชาวบ้านที่มารวมตัวกันในวันนี้นะครับได้ยื่นข้อเสนอต่อผู้ประกอบการฟาร์มหมูนะครับให้แก้ไขจำกัดกลิ่นเหม็นอย่างจริงจังเร่งด่วนด้วยนะครับโดยไม่ขัดว่าจะเลี้ยงต่อไปหรือไม่แต่กลิ่นต้องไม่มีครับซึ่งตลอดเวลาที่มีการพูดคุยก็มีทหารจากกองพันทหารม้าที่สองกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์นะครับส่งตัวแทนมารับฟังสังเกตการครั้งนี้ด้วยครับ
อันไหนที่ไม่ถูกต้องก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับ ก็ต้องเห็นใจทั้งทางผู้ประกอบการและทางชาวบ้านด้วยทั้งสองส่วนนะครับ ก็ทุกส่วนก็ต้อง เจรจากันนะครับ ทุกหน่วยงานมาอยู่นี่ เป็นพยานหมดแล้วครับ วันนี้ก็คุยกันเจรจากันหาทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งทางสาธารณสุขก็ร่วมอยู่ด้วย ทุกภาคส่วนมาหมดครับวันนี้ก็ต้องเจรจากัน
เมื่อเป็นเรื่องอย่างนี้นะครับเจ้าของฟาร์มบอกว่าจะเร่งแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันหลังจากนี้ไปนะครับส่วนที่จะให้หยุดดำเนินการทันทีหรือไม่เป็นไปไม่ได้นะครับเจ้าของฟาร์มบอกว่าจะก็จะทำอาจจะทำให้ขาดทุนได้และก็จำเป็นต้องหาเงินส่งธนาคารที่กู้มาลงทุนต่อไปนะครับต่างคนก็ต่างชี้แจงกันนะครับไปปิดท้ายกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีผู้ป่วยคนหนึ่งนะครับร้องทุกข์เข้ามาบอกว่าตอนนี้ป่วยมากเลยแล้วก็มีคุณแม่ที่คอยเลี้ยงอยู่นะฮะคุณแม่บอกโอ้โหสาหัสสากันเลยตอนนี้ลูกก็ป่วยดำเนินการไปที่ประกันสังคมจังหวัดแล้วประกันสังคมก็ไม่ได้เยียวยาอะไรนะฮะไปตรวจสอบเรื่องนี้กันเลยครับนางคำฮูพันธเสนนะครับอายุห้าสิบเจ็ดปีชาวบ้านจุมจังอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบอกกับทีมข่าวว่าครอบครัวมีฐานะยากจนนะครับต้องเลี้ยงลูกสาวที่พิการป่วยเป็นโรคประหลาดนะครับที่เกี่ยวกับสมองทำให้ลูกสาวนอนและนั่งเกิดชักกระตุกล้มลุกคลุกคลานจนหัวเนี่ยไปฟาดพื้นนะครับจนต้องสวมหมวกกันน็อกอยู่ตลอดเวลาตนเองได้ทำเรื่องไปที่ประกันสังคมจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นผู้ทุพพลภาพหรือว่าผู้พิการมานานกว่าเก้าเดือนแล้วแต่กลับไม่ได้เงินช่วยเหลือนะครับทำให้ครอบครัวต้องเดือดร้อนไม่มีเงินใช้จ่ายเพราะนอกจากจะต้องเลี้ยงลูกที่พิการแล้วยังต้องเลี้ยงดูแม่ที่อายุมากกว่าถึงแปดสิบห้าปีอีกด้วยนะครับไปฟังเสียงคุณแม่ที่ดูแลคุณลูกรายนี้ครับ
แม่ก็บ่มีราย รายรับ มีแต่รายจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ดูแลแม่ ดูแลลูก ตื่นขึ้นก็ตีสามครึ่ง ก็ลุกขึ้นมานึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็ออกไปนาไปหาขุดมันขุดนั่นพอได้มาใช้จ่ายในครัวเรือนจ้ะ
บัดทีนี้เวลาเราเห็นลูกเขาเป็นเรารู้สึกจั่งใด
รู้ ก็รู้สึกว่า เออ มายามใดน้อมันสิเซาสิหายน้อว่า
สงสารบ่
จ้ะ
สงสารลูกบ่ อยู่นำกันมาดีดีแล้วมาเป็นจั่งซี้
จ้ะ
ลูกก็ให้บัดนี้
ครับเมื่อทีมข่าวไปตรวจสอบนะครับบอกว่าบ้านที่อยู่นั้นก็เป็นฐานะยากจนจริงๆนะสภาพบ้านก็เก่าจะผุพังนะครับผู้ที่จะช่วยเหลือโดยเฉพาะในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในอำเภอกุชินารายนะครับก็ต้องไปตรวจสอบให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนด้วยครับเห็นแล้วก็น่าสงสารมากเลยนะครับทั้งหมดนี้คือเนชั่นระวังภัยช่วงนี้กลับไปที่คุณบัญชาคุณอุมาพรครับ